สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ ทำกับข้าวครับ อุ้ยน้ำวันนี้จะทำเมนูหมูทอดกระเทียมครับนี่เตรียมหมูไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เตรียมเจียวกระเทียมไว้ครับ หอมเลยครับเนี่ย ใจเย็นเนาะไม่ต้องรีบครับ เร่งไฟไว้เดี๋ยวก็ไม่ได้กินอร่อยครับต้องค่อยๆทำครับ คุณอ่ะบ้านใครฝนตกแล้วครับ บ้านผมนี่ลมแรงครับ ใบไม้พัดเต็มเลย อย่ามันตกทีครับไม่ตกสักทีฝนก็ได้ ร้อนครับ ทำคลิปก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาครับ โอ้ยไก่เหลืองแล้วพี่น้อง มือสั่นหมด ดูบรรยากาศข้างนอกครับ ท้องฟ้ากับเชิงมืดๆเด้อครับวันนี้ ไก่ได้ที่หรือว่านี่ โอ้ไก่ สวยไก่นั่นแล้วไก่สวยไก่งามแล้ว เสียงนกก็ร้องโอ้ร้องเพลงให้ฟังทุกวันเลยเพราะแท้ เดี๋ยวเรามาเตรียมทอดหมูต่อกันเลยครับเดี๋ยวจะเติมน้ำมันเพิ่มครับน้ำมันนี่มันมีน้อยครับ อย่าลืมกันเด้อพี่น้องเลย ช่วยกันครับ มากินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้อง วันนี้เมนูขี้เกียจครับขี้เกียจออกไปซื้อของร้านค้าครับ เดี๋ยวปิดแก๊สก่อน ที่แรกไฟเบาๆก่อน เดี๋ยวหมูมันจะนั่นเกิน มาพี่น้องเอาหมูใส่เลยครับ เอาจะไม่ยอมลงซะแล้วเอาลงเอ้ยหมดแล้วครับ เกลี้ยงตับ พี่ทับพี่ ต่อ คนจะหน่อยเนาะครับพี่น้อง มือนึงถือกล้องมือนึงถือทัพพีครับ เนาะใช้ไฟเบาๆครับ เดี๋ยวมันจะไม่ได้กินดีครับ เออนี่ โอเค นั่งร้อยอีกสักห้าชั่วโมง มามากินด้วยกันเลยพี่น้องแซ่บๆครับ กินคนเดียวได้เนี่ย เขามีพากันกินข้าวตอนเย็นครับ มีผมกินคนเดียว โอเค ปล่อยมันก่อน โอ้ เชิญเข้าท่าครับ นี่ผมก็มักอะไรไม่เยอะครับ พริกไทยเม็ดครับเป็นพริกไทยขาวครับแล้วก็พวกซอส หอยซีอิ๊วขาวอะไรนี่ครับ ไม่ต้องเยอะแยะมากมายครับใส่น้ำตาลใส่อะไรผมก็ชอบตรงนั้น บางทีผมก็ชอบเค็มผมก็จะใส่พวกเกลือพวกน้ำปลาครับอันนี้อยากกินหวานๆครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงพี่น้อง โอ้ลมมาแรงใหญ่เลยครับพี่น้องละ ข้างนอกอะ ฝนจะตกใหญ่ตกน้อยหรือวะครับนี่ อันนี้ผมใช้กระทะนั่นนะครับเขาเรียกอะไรกระทะเคฟลอนนะ มันตูดมันกว้างครับ ผมก็เลย ใส่น้ำมันท่วมหมูไม่ได้กลัวเปลืองครับก็เลยต้องใช้อาศัย คนเอาเรื่อยๆครับ ช่วงรอหมูสุกนะครับ ถ้วยชามครับล่างยังไม่ทันได้ล่าง ใครว่างก็มาช่วยล่างหนึ่งเลยก็ได้ครับ นี่กระเทียมเจียวผมครับ หอมๆสุดยอดเลยแหละ มาเด้อครับมากินด้วยกัน เร็วๆมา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 โอ้ย ฝนตกแล้วครับพี่น้อง เอาเร็วแม่บ้านออกไปตลาดคนเดียวทำไงเนาะทีนี้ ขับรถไปเรื่อย เอาลืมเลยทีนี้ เอาตกมาเอาลงไปทำไมเราเปียก มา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 ขึ้นมาเอ้ยพวกนี้ก็ดื้อพอได้ มามามาเข้าไปเลย เอาทีนี้เทสเลย ขาก็ยังซักไม่เทสทีนี้ ปั่นมาดอยู่ หมูก็ยังไม่สุก เอาลงไปเยอะมาหน่อยกันไร ดื้อกันนี่แหละ ใกล้แล้วพี่น้องเดี๋ยวอีกนิดเดียวครับ อืมการ์ตูนวิ่งออกไปอีกแล้ว หมูใกล้สุกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวพอหมูใกล้สุกผมจะเร่งไฟแรงๆเลยครับให้สีข้างนอกมันได้สวย ปาบ ให้มันเดือดพันๆเลยครับ สีสวยงามนะครับ โคเลโคเลโคเลตามเขา โอ้ แม่อร่อยกับเซตไอ้สามตัวนี้หน่อยดิเด้เฮ้ตูนกัดเลยไหมกัน โอ้ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว อันนี้เร่งไฟแรงช่วยครับนี่พี่น้อง นิ้วบังเรียนกล้อง โอ้ใกล้แล้วครับพี่น้อง โอ้ เอามันเอาได้ครับพี่น้องแซ่บแล้ว เดี๋ยวพอแค่นี้แหละครับ มันอร่อยแล้วครับเนี่ยได้กินก็รู้แล้วพี่น้องใช่ไหมครับตอนเราเทเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายครับมือจับกล้องจับกระทะหลายอย่าง เดี๋ยวกินข้าวด้วยกันครับพี่น้อง นี่ครับน้ำมันเสด็จแล้วครับเลย จักเสด็จไปไหนครับ เอาเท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  โอ้ ไม่ใช่หมูไม่สวยเลยครับเนี่ยแสงกล้องมันไม่ให้ครับ เดี๋ยววันหลังซื้อสปอตไลท์มาถ่ายทำก่อนนะ ขัวกระโหลกเออ ครับพี่น้องนี่กระเทียมครับใส่เลยผมชอบครับผมใส่หลาย อืมใส่หมดนี่แหละ นี่ เอาสีกล้องก็ไม่อำนวยความสะดวกให้เลยโอ้ อยู่ข้างนอกสวยอยู่ด้วยพี่น้องอยู่ในกล้องมันเป็นสีนี้แล้ว โอ้ เรากินด้วยกันนะพี่น้อง